เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของปู่ชัยเปิดตัวงวดแรก ผิดพลาดกันยังไงพี่น้องให้ล่างขึ้นบน เมื่อคืนนี้วันจันทร์มันออกสองแปดห้าล่าง เก้าสองเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ชัยให้ล่างขึ้นบน พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ มือวันศุกร์ออกเก้าสองบน มือวันจันทร์ออกเก้าสองล่าง บ่เปลี่ยนแปลงอหย่างพี่น้อง เก้าก็อยู่หลักสิบ คือเก้าสองก็อยู่หลักหน่วยคือเก่า มาผิดอย่างเดียวแต่อยู่บนอยู่ล่างซื่อนี่ วันศุกร์อยู่บนวันจันทร์อยู่ล่าง ได้ออกตัวเก่าตัวเดิมเนาะพี่น้อง แต่ เอฟ ซี ว่าได้น้ำมัน ได้น้ำปูนใส่ว่าซั่นได้แปดห้าห้าแปด แสดงว่าเพิ่นจัดบนล่างเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นคอมเมนต์มาเมื่อเช้านี่ เพิ่นว่าเพิ่นได้น้ำปูใส่ บนปูก็ให้สามคู่แต่ว่าบนบ่เข้าแต่ว่าล่างนี่ให้แปด จับคู่ก็มีแปดห้านี่ เลขปูบ่ได้ปักหลักบนล่างไปเอาว่า ให้ไปปูให้ไปกลับน้ำหนัก เอฟ ซี ว่าได้ได้น้ำปูใส่ ให้ล่างขึ้นบน <coughs> เลขบ่หลายคู่ เอฟ ซี เพิ่นน่าสิจัดบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปูบัดแยกบนล่าง ไงแปดห้าห้าแปดนี่ไหม เลขวิ่งก็ขึ้นบนจับคู่ก็ขึ้นบน นี่ไหม เลขมันออกแปดห้าไหมพี่น้อง แปดห้าตรงๆอยู่นี่ แปดห้าตรงๆอยู่แต่แลนขึ้นบนหน เอฟ ซี บอกว่าได้ว่าสั่นเอาดีใจน้ำพี่น้อง ดีใจน้ำ ดีใจน้ำที่ได้ อ่ะมาตามมาเบิ่งกัน ผ้าปูบ่งามปานใดเนาะพี่น้อง เป็นรูปบ้านเสย บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งแต่ตัวเลขเอา วันพุธยี่สิบห้า เหลืออยู่สองงวด มื้อวันศุกร์ก็สิเป็นงวดสุดท้ายล่ะ ปีหกเจ็ด วิ่งบน เลขปูบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องคิดจัดบนจัดล่างก็ได้ เห็นว่างวดมื้อหนึ่งให้ล่างขึ้นบน วิ่งสาม จับคู่ สามศูนย์ สามหก สามศูนย์สามหก สามแปด นี่แหละพี่น้อง เลขสามตัว สอง สาม หก ปูให้จะปูให้สองคู่ ปูให้สองคู่ เจ็ด สาม แปด นี่คือชุดเลขสามตัว ปูจับให้คือเก่าได้พี่น้องได้ บ่หลายตัวบ่หลายคู่ วิ่งล่างศูนย์ จะแล่นขึ้นบนได้ศูนย์ จับคู่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าพี่น้อง สามคู่ จะแล่นขึ้นบนได้ศูนย์ คือเก่าพี่น้อง สามคู่สามหางคือเก่า อันนี้คืองวดที่สองนะพี่น้องเด้องวดที่สอง มาเบิ่งน้ำกันว่าสิเดินต่อบ่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเดียวขีดทวน ลาวพัฒนาปู่ชัยวัน พุธที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดบนนี่รูด สามตัวเดียว สามศูนย์สามหกสามแปดบ่มีตัวเน้น สามคู่สามหาง ปูบ่เน้นให้ เลขสามตัวนี่สอง สามหกเจ็ดสามแปด ส่วนล่างวิ่งศูนย์ จับคู่กับ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า พี่น้องอย่าลืมกลับตัวนำเด้อ บนกะกลับล่างกะกลับมันน่ะ เอากราบขอบพระคุณปู่ชัยหลายครับผมขอให้พี่น้อง โชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ใกล้ปีใหม่แล้ว ขอให้อยู่ดีมีสุข เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม